สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่ลดามีแรงบันดาลใจมาให้อีกแล้วนะคะคำพูดคลาสสิกคลาสสิกที่เขาพูดกันบ่อยๆว่าคนเราต้องมีความมุมานะนะคะ เป็นปัจจัยแรกแห่งความสำเร็จนะคะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องค่ะ ก็คือว่าคนเราเนี่ยต้องมีความพยายามมุมานะขยันสู้อดทนนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ คนที่เกิดจากรากหญ้าหรือว่าคนที่เกิดมาในฐานะปานกลาง นะคะ ก็สามารถ ประสบความสำเร็จได้จะกลายเป็นคนที่โดดเด่นได้ แล้วก็ยิ่งใหญ่ได้อยู่แล้วนะคะ ด้วยความมุมานะและสติปัญญาและสมองสองมือของเขานะคะ จึงจะประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ได้นะคะ และจะถูกคนชื่นชม บนโลกนี้ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าความมุมานะความบ้าบิ่น ในการทำงานจึงจะประสบความสำเร็จอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ทำงานอย่างบ้าบิ่นนะคะ ต้องทำงานด้วยสมองและสติปัญญาควบคู่กันไปด้วยนะคะ เขาจะถือว่า คนที่ประสบความสำเร็จด้วยสติปัญญาของตนเองอะค่ะ แบบนี้นะคะต้องใช้สติปัญญาและสมองด้วยถึงจะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ทำงานอย่างบ้าบิ่นนะคะ แล้วก็ทนทรมานอย่างนั้นนะคะ และใช้ช่วงเวลาในการทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ต้องใช้ สมองและสติปัญญาประกอบไปด้วยนะคะ จึงจะถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะ